สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Car Toyota By กบซ่าเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับ การใช้งานการตั้งค่าในรถยาริสตัว 5 ประตูตัวท็อปคันนี้ครับ ที่ผมกำลังจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง แล้วควรตั้งค่าตรงไหนบ้าง แล้วก็ปรับแต่งอะไรได้บ้าง ทีเนี้ยเดี๋ยวลองมาดูเลยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Car Toyota By กบซ่าเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นยาริส5ประตูสีขาวมุกหลังคาดำราคาจะอยู่ที่ 691,000 บาท เน้นนะครับสีดำพ่นสีมาจากโรงงานนะครับคอนเซปต์ผมเหมือนเดิมครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในรถคันนี้มีลักษณะยังไงใช้งานยังไง แล้วก็ผมยินดีรับซื้อรถเก่าทุกชนิด แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ดาวน์0 บาทไม่ต้องมีคนค้ำอยากรู้เงื่อนไขเป็นยังไง ทักเบอร์ผมได้เลยนะครับ ไปเราไปดูภายในกันครับผม ครับ สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาดูตรงด้านในรถนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราสตาร์ทรถเสร็จแล้ว เราควรมาปรับแต่งหรือมาดูอะไรบ้าง นั่นอันแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรือนไมล์นะครับ เราสามารถเซตนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเซตให้ดูนะครับ ก็คือเรากดนะครับปึ๊บเลื่อนลงมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นมีทั้งนาฬิกาแล้วก็อุณหภูมินะครับ ภายนอก นะครับ แล้วก็ อัตราเฉลี่ยอีกกี่กิโลเราต้องเติมน้ำมันนะครับ ระยะทางรวมนะครับ ที่เวลาเราขับขี่มานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถตั้งหรือเซตได้ อีกอันนึงก็คือเป็นตัว Eco Saving นะครับ การขับขี่แบบประหยัดน้ำมันแล้วก็ดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นเหมือนคล้ายแผนภูมินะครับ ให้เราดู นะครับ แล้วก็เป็นแท่งกราฟขึ้นมานะครับ นะครับ เราสามารถกดได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขยับไปอีกเมนูหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวระบบนะครับ ปิดนะครับ ตัว ออกนอกเลนนะครับ เราก็สามารถปิดได้นะครับ โดยที่ว่า จะมีปุ่มอยู่ทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับสามารถปิดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขยับไปตัวนึงการตั้งค่าครับ แล้วก็เนี่ยครับ การตอบสนองนะครับ ความไวนะครับ แล้วก็การเตือนเมื่อมีรถส่ายนะครับ การตอบสนองนะครับ การเตือนรถส่ายนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขยับไปนิดนึงนะครับ ภาษาก็ภาษาไทยนะครับ หน่วยเราก็สามารถตั้งได้นะครับเป็นกิโลเมตรต่อลิตรหรือลิตรเป็นหรือลิตรต่อกิโลเมตรนะครับตัว start stop นะครับระยะเวลามาตรฐานหรือแบบนานเราก็สามารถตั้งได้นะครับหรือจะเปิดจะปิดก็ได้นะครับตรงนี้ตัว start stop นะครับ เลื่อนลงมานะครับก็ไฟ ที่แสดงตัว Eco นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นราคาน้ำมันครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับ ความสว่างหน้าจอนะครับตรงนี้ คำแนะนำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็วันที่นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ข้อมูลการเดินทาง นะครับ และอันนี้ก็เป็นค่าการเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับในหน้าจอนะครับ ของเจ้าตัว Yaris นะครับ5ประตูก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เพื่อนๆได้เล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตรงทางด้านวิทยุนะครับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงด้านวิทยุครับก่อนอื่นเลยพอเราสตาร์ทรถมาแล้วนะครับเราก็เลือกภาษาครับ เป็นภาษาไทย กดดำเนินการต่อ ทีนี้เราพอเราเข้ามาในหน้าจอวิทยุแล้วครับ เราสามารถกดได้เลยนะครับว่าจะเอาคลื่นอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ สมมุติเราเลือกคลื่นไปที่93เราก็กดใช่ไหมครับเราก็สามารถมากดตรงนี้ค้างนะครับเพื่อเป็นการ เมมช่องตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดเสียงได้เลยครับ เปิดก็สามารถเปิดตรงนี้ก็ได้ นะครับ หรือจะกดเปิดทางด้านตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนกดตัวโฮมที่เป็นรูปบ้านปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้าฟังก์ชันนะครับ ต่างๆนะครับของวิทยุ นะครับก็มีบลูทูธนะครับการโทรแล้วก็ตัว เอาภาพขึ้นหน้าจอเนี่ยครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปทางด้านเมนูข้างในนะครับเราปัดหน้าจอตรงนี้ครับลงมา มันก็จะขึ้นการตั้งค่านะครับตรงนี้ สามารถเปลี่ยนธีมได้ด้วยนะครับ แล้วก็การแสดงผลนะครับตรงนี้ทีนี้ลูกค้าบางคนนะครับถ้าขับกลางคืนแล้วรู้สึกว่ามันแสบตาหรือมันสว่างเกินเราสามารถกดตรงนี้เพื่อปิดได้เลยนะครับหน้าจอก็จะดับไป นะครับตรงนี้แตะมาอีกทีนึงนะครับหรือเลื่อนลงมาหรือกดปุ่มตรงนี้ครับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ เป็นการเปิดปิดนะครับ อุณหภูมิหรือแอร์นะครับด้านนี้นะครับเป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับระดับความเย็น ตรงนี้เป็นแรงลมนะครับ แล้วก็ถ้าปิดก็กดตัวนี้นะครับเปิดมี2แบบนะครับเปิดทั้งออโต้ตรงนี้ก็ได้หรือจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนตรงนี้เป็นตัว AC เดี๋ยวผมลองปิดนิดนึงนะครับ หลีลงมาตัวนี้เป็น AC น้ำยาแอร์อากาศหมุนเวียนในรถนะครับแอร์มาข้างหน้าแล้วก็ลงเท้าแล้วก็ต่างๆตรงนี้นะครับ สวิตช์ฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็จะขึ้น นะครับแล้วก็สวิตช์ทางด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ เลือกคลื่นที่เรา memory ไว้อย่างเงี้ยครับ เรากดสามารถเลือกได้เห็นไหมครับมันก็จะเลื่อนไป ที่เราเมมไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นหมวด เกี่ยวกับว่าเราจะเป็น FM AM หรืออะไรต่างๆเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น กระจกนะครับแบบตัดแสงนะครับก็เปิดเป็นออโต้นะครับอันนี้ไฟในเก๋งนะครับ ก็เรียบร้อย แล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องนะครับ ที่เสียบสายชาร์จได้อะไรได้นะครับตรงนี้เบรกมือระบบเกียร์นะครับต่างๆเดี๋ยวเราลองมาดูตรงข้างๆประตูอีกทีนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับตรงนี้ก็จะมีระบบปิดนะครับตัวออกนอกเลนนะครับระบบปิดป้องกันการลื่นไถลนะครับ เตือนก่อนการชนแล้วก็ start stop ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทางด้านข้างประตูครับ ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ ข้างหลังนะครับขวาซ้ายแล้วก็ตัวคนขับนะครับแล้วก็ด้านซ้ายส่วนตรงด้านคนขับครับก็จะเป็นตัวออโต้ แล้วก็ล็อกเปิดล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ให้เปิดกระจกแล้วก็ตัวสวิตช์ปรับกระจกพับได้ตรงนี้ครับ การปรับกระจกก็บิดมาทางขวานะครับแล้วก็โยกได้เลยครับตรงนี้นะครับจะขึ้นจะลงจะซ้ายจะขวาอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองพาไปดูข้างหลังนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับที่มาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ เนี่ยครับเป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน นะครับตรงนี้ ผมก็ดูให้อย่างเรียบร้อยครับแต่ดูด้านหลังครับ นี่เป็นด้านหลัง เนี่ยครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ40 60นะครับตรงนี้ นะครับมีไฟส่อง สว่างตรงกลางมีที่ แขวนหรือจับราวนะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดโยกให้ดูครับนี่ครับ มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยมีข้างหลังให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีที่เสียบชาร์จ ตัวโทรศัพท์เพิ่มมาอีก2ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อยู่เท่านี้ครับ โดยรวมๆนะครับของตัวเจ้ายาริสนะครับ5ประตูนะครับแล้วก็หลังคาจะเป็นสีดำนะครับอย่างนี้เลย นะครับ กระจกมองข้างก็สีดำนะครับ ส่วนตัวไฟนะครับก็แบ่งเป็นช่องอย่างสวยงามเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมลองซูมไปให้ดูนะครับเนี่ยครับ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับ ก็โปรโมชั่นก็ตอนนี้ก็มีเยอะครับ ดาว0 บาทไม่ต้องมีคนค้ำดอกเบี้ยต่ำสุด 0% เราก็มีนะครับผ่อน3 ปีนะครับทุกอาชีพออกได้หมดครับตรงนี้นะฮะ นะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Car Toyota by กบซ่าด้วยนะครับเพจ Facebook Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นโดนใจ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับมีอะไรเราโทรมาคุยกันครับตรงนี้ผมยินดีนะครับ ให้คำแนะนำนะครับตรงนี้นะครับ ผมดูให้เรียบร้อยครับ ยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ